เชื่อไหมครับว่า SF Cinema ที่เป็นโรงหนังโรงภาพยนตร์ที่มีรายได้เป็นหลักพันล้านบาทเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากข้าราชการคนหนึ่งนะครับที่ลาออกจากงานที่ใครเขาก็ว่ามั่นคงเนี่ยแล้วย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดครับจากจุดนั้นทำให้เขาเห็นโอกาสทางการตลาดอะไร ประวัติที่ไปที่มาเขาเป็นยังไงบ้างเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาและเราจะได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างกว่าที่ SF Cinema จะมีทุกวันนี้ได้ทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมนพ พงศธรวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ในตอนนี้ครับคุณกำลังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะเราเชื่อว่านักธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้เขาน่าจะผ่านกระบวนการคิดการตัดสินใจเนี่ยที่น่าสนใจไม่มากก็น้อยครับถ้าเราได้เรียนรู้แล้วเอามาปรับประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราหรือว่าชีวิตประจำวันของเราได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องดีไม่น้อยครับฉะนั้นก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและนอกจากเรื่องธุรกิจที่ผมเอามาเล่าในช่องนี้นะครับผมยังมีอีกช่องนึงครับที่เล่าเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็เรื่องของการพัฒนาตัวเองของทั้งตัวผมเองแล้วก็รุ่นพี่นักธุรกิจคนอื่นๆนะครับก็อย่างเช่นมีตอนหนึ่งนะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าการบริหารจัดการเวลาที่ดีเนี่ยเทคนิคการบริหารจัดการเวลาขั้นเทพเป็นยังไงทำยังไงให้วันหนึ่งใช้ประโยชน์ได้มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าใครสนใจนะครับและยังไม่ได้ฟังก็อย่าลืมฝากเข้าไป subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งอีกช่องหนึ่งกันไว้ด้วยเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment นะครับสำหรับเรื่องราวธุรกิจที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับคือเรื่องราวของธุรกิจที่มีชื่อว่า SF Cinema ซึ่งจุดเริ่มต้นของธุรกิจโรงหนังโรงภาพยนตร์ SF Cinema แห่งนี้นะครับก็ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับในตอนนั้นครับมีข้าราชการคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคุณสมานทองร่มโพตัดสินใจลาออกจากข้าราชการครับงานที่ใครเขาก็ว่ามั่นคงเนี่ยซึ่งตอนนั้นนะครับคุณสมานได้รับราชการอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครตอนนั้นเองครับคุณสมานตัดสินใจว่าเขาเนี่ยอยากจะลาออกจากงานราชการครับงานที่เป็นงานซ้ำซากจำเจแล้วก็พาครอบครัวเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับซึ่งเป็นภูมิลำเนาเดิมของเขาครับซึ่งในที่นี้คือจังหวัดตราดซึ่งตอนนั้นเองครับพอคุณสมานนะครับแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเดินทางกลับไปอยู่ที่จังหวัดของตัวเองแล้วครับตอนนั้นเองครับจังหวัดตราดเนี่ยก็จะมีพื้นที่ใหญ่ๆนะครับอยู่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นตลาดที่มีชื่อว่าตลาดเทพอุดรซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่นะครับที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองตราดครับในตอนนั้นเองเนี่ยคุณสมานก็ได้เห็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่อยู่ตรงข้ามตลาดแล้วคิดว่าที่ตรงนี้น่าจะเป็นทำเลที่ดีไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไร ก็น่าจะมีคนเห็นคนสนใจจำนวนไม่น้อยครับก็เลยเป็นที่มาที่เขานะครับติดต่อไปหาคุณอุดรสัตยุทธครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ครับแล้วก็พูดคุยว่าอยากจะขอเช่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยในการทำโรงหนังโรงภาพยนตร์ขึ้นมาซึ่งเหตุผลที่เขาอยากจะตั้งโรงหนังขึ้นมานะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเห็นว่าตอนที่เขาเนี่ยเข้าไปรับราชการในกรุงเทพเนี่ยตอนนั้นเองครับคนกรุงเทพก็มีสถานที่มีพื้นที่ที่ให้ไปผ่อนคลายนะครับไปเสพความบันเทิงอย่างเช่นโรงหนังโรงภาพยนตร์เนี่ยซึ่งก็มีหลายที่เลยนะครับแต่ทำไมในจังหวัดบ้านเกิดของเขาจังหวัดที่เขารักเนี่ยนั่นก็คือจังหวัดตราดเนี่ยมันไม่มีครับก็เลยเป็นที่มาที่เขามองว่าทำเลตรงนี้แหละตรงข้ามตลาดนี่แหละน่าจะเป็นทำเลที่ดีในการสร้างโรงหนังสักอันหนึ่งจึงเป็นที่มาครับที่เขาติดต่อเช่าพื้นที่ตรงนี้จากคุณอุดรนะครับแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าศรีตราดรามาซึ่งหลังจากที่เขาตั้งศรีตราดรามาขึ้นมานะครับคุณสมานเนี่ยก็ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับในการทำโรงหนังแห่งนี้ให้เป็นโรงหนังที่เป็นที่รักนะครับแล้วก็เป็นที่พูดถึงในจังหวัดตราดเนี่ยจนทำให้หลายคนนะครับแวะเวียนมาใช้บริการเนี่ยที่ศรีตราดรามาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวโดยคุณเชื่อไหมครับว่าศรีตราดรามานะครับตอนที่เขาก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยด้วยงบประมาณที่ไม่ได้เยอะมากนะครับเงินลงทุนที่ไม่สูงนักก็เลยเป็นที่มาที่ศรีตราดรามาเป็นโรงหนังที่มีอยู่แค่โรงเดียวเท่านั้นครับไม่เหมือนกับโรงหนังที่เราเห็นในสมัยนี้นะครับเวลาเราไปที่ห้างสรรพสินค้ามีเป็นสิบโรงยี่สิบโรงแต่ศรีตราดรามาจุดเริ่มต้นครับคือโรงหนังที่มีแค่โรงเดียวครับหรือที่เราเรียกกันว่า stand alone นี่แหละครับซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่ดำเนินธุรกิจไปได้ประมาณสิบสามปีนะครับคุณสมานก็เสียชีวิตครับทำให้ตอนนั้นลูกชายคนโตซึ่งมีอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีนะครับนั่นก็คือคุณสุวัฒน์ทองร่มโพครับต้องตัดสินใจนะครับว่าจะออกมาทำธุรกิจของคุณพ่อนี้ต่อไหมซึ่งคุณสุวัฒน์ก็ตัดสินใจว่าจะทำธุรกิจนี้ต่อครับเพราะว่าข้อหนึ่งเลยคือเป็นธุรกิจที่คุณพ่อเนี่ยรักมากๆครับแล้วก็ตั้งใจทำมามากๆตลอดสิบสามปีที่ผ่านมาแล้วก็เห็นว่ามีพนักงานอีกกว่าร้อยชีวิตนะครับที่ต้องรับผิดชอบซึ่งจากทั้งความช่วยเหลือนะครับของเพื่อนๆในวงการนะครับแล้วก็ของลูกน้องคนเก่าแก่ที่ช่วยคุณพ่อมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยทำให้คุณสุวัฒน์ครับสามารถบริหารธุรกิจต่อมาได้อย่างไม่ยากเย็นนักแต่คุณสุวัฒน์นะครับก็คือคนที่ทำให้บริษัทนะครับเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับโดยการขยายไปยังจังหวัดต่างๆนะครับโดยที่พื้นที่หนึ่งก็อาจจะขยายไปโรงหนังหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าให้มีกระจายไปในหลายๆจังหวัดนั่นแหละครับจนโรงหนังของเขานะครับมีขนาดใหญ่พอที่ได้เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการนะครับของค่ายหนังค่ายหลักๆทุกค่ายเลยครับซึ่งก็เป็นที่มาที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถดำเนินกิจการได้ดีเรื่อยมาครับแต่ว่าปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับในช่วงนั้นธุรกิจโรงหนังโรงภาพยนตร์นะครับซบเซาลงไปคนเริ่มเบื่อกับเทรนด์เก่าๆของการดูหนังแล้วนะครับแต่ว่าเชื่อไหมครับว่าอีกแค่ไม่กี่ปีถัดมาครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่ตอนนั้นเองฮะมีสิ่งที่เรียกว่า Multiplex นะครับซึ่งเป็นธุรกิจรูปแบบใหม่ครับของ Major Cineplex ที่ตอนนั้นเนี่ยเข้ามาทำตลาดอย่างจริงจังนะครับทำให้ธุรกิจหนังแล้วก็ภาพยนตร์เนี่ยเฟื่องฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับตอนนั้นเองครับคุณสุวัฒน์ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำให้โรงหนังของตัวเองเนี่ยเติบโตก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันก็เลยเป็นที่มาครับที่เขาเนี่ยเข้าไปคุยกับห้างสรรพสินค้าชั้นนำในประเทศไทยในเวลานั้นซึ่งเป็นห้างที่ใครในสมัยนั้นนะครับพูดถึงกันเนี่ยก็ต้องร้องอ๋อแล้วก็รู้ดีว่าเป็นห้างที่ทุกคนเนี่ยต้องนัดพบกันนัดเจอกันที่นี่อย่างแน่นอนนั่นก็คือห้างสรรพสินค้าที่เรียกว่ามาบุญครองหรือว่า เอ็ม บี เค Center ครับโดยเปิดให้บริการครั้งแรกเนี่ยในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับภายใต้ชื่อ เอส เอฟ Cinema City The Movie Planet ซึ่งตกแต่งด้วยธีมอวกาศแล้วก็ดวงดาวนะครับที่เหมาเกือบจะทั้งชั้น เจ็ด ของศูนย์การค้ามาบุญครองไปเลยทีเดียว โดยครั้งนี้นะครับคุณสุวัฒน์เนี่ยได้ลงทุนนะฮะด้วยการทุ่มงบกว่า หกร้อย ล้านบาทครับแล้วก็รีแบรนด์ครั้งใหญ่นะครับจากชื่อของคุณพ่อนะครับนั่นก็คือสมานครับรวมกับคำว่าฟิล์มกลายมาเป็นสมานฟิล์มครับแล้วก็ย่อว่า SF ครับเป็นที่มาของ เอส เอฟ Cinema ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน โดยหลักคิดก็ง่ายนิดเดียวครับนั่นเป็นเพราะว่าตอนนั้นเองครับอีกค่ายหนึ่งซึ่งก็คือ Major Cineplex เนี่ยกำลังพยายามทำ Multiplex นะครับการตั้ง Stand Alone ครับสร้างศูนย์การค้าใหม่ขึ้นมาครับมีโรงหนังมีร้านอาหารมีศูนย์ Entertainment ต่างๆครับแต่ SF เองกลับมองว่าที่ Stand Alone แบบนั้นครับมีกระจายกระจายตามที่ต่างๆครับแต่ว่าในเมืองกลับไม่มีเลยก็เลยเป็นที่มาครับที่ เอส เอฟ เนี่ยรีบเข้ามาชิงพื้นที่ครับในพื้นที่ของห้างสรรพสินค้าต่างๆจึงเป็นที่มาที่ในช่วงแรกๆนะครับที่มีการแข่งขันกันของโรงภาพยนตร์สูงๆเนี่ยเราจะเห็นว่า เอส เอฟ เนี่ยอยู่ในห้างสรรพสินค้ามากกว่าเมเจอร์นั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่มาที่ไปนะครับของธุรกิจภาพยนตร์พันล้านบาทที่มีชื่อว่า เอส เอฟ Cinema สำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับตัวผมเองนะครับมีอยู่สามข้อคิดด้วยกันที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับแล้วก็เป็นข้อคิดที่ผมชอบมากๆเลยในการเล่าหลายๆตอนมาเนี่ยนั่นก็คืออย่ากลัวความล้มเหลวจากการตัดสินใจครั้งใหม่ในชีวิตเราครับเพราะหลายครั้งเวลาที่เราจะขึ้นบทใหม่ของชีวิตการเปลี่ยนแปลงอะไรสักครั้งหนึ่งของชีวิตเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำใจยากแน่ๆเลยมันเป็นเรื่องที่ทำไปแล้วมันจะดีไหมก็ไม่รู้จะประสบความสำเร็จไหมก็ไม่รู้เราก็เลยไม่กล้าทำครับเหมือนอย่างเช่นที่คุณสมานลาออกจากราชการครับทั้งๆที่ราชการเนี่ยหลายคนมองว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงอาชีพที่ดีใครๆก็อยากทำกันลาออกจากราชการมาทำไมแต่คุณสมานกลับมองว่านี่คือโอกาสครั้งใหม่ที่เขาจะได้ทำอะไรเป็นของตัวเองจริงๆสักทีครับและนั่นคือที่มาของข้อคิดข้อที่สองนะครับคือหนังสือของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ครับที่มีชื่อหนังสือว่าการสิ้นสุดของสิ่งหนึ่งคือการเริ่มต้นของสิ่งใหม่เสมอครับไม่ว่าเรากำลังจะทำอะไรที่มันต้องจบลงไปนะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกเสียดายเสียใจที่เราต้องทิ้งมันไปครับแต่ให้เรารู้ไว้เสมอว่าการที่เราทำอย่างนั้นมันเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตและจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเนี่ยอาจจะรอเราอยู่ข้างหน้าก็ได้และข้อคิดข้อสามนะครับข้อสำคัญข้อสุดท้ายนั่นก็คือการเรียนรู้ที่จะมองเห็นโอกาสและทำให้เร็วกว่าคนอื่นครับบางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องคิดอะไรที่ใหม่ที่สุดแปลกที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในโลกแต่เราแค่เห็นว่าเรื่องเหล่านี้เรื่องที่เราไปเจอมาที่นู่นที่นี่ที่นั่นเนี่ยมันดีจังเลยทำไมในที่ที่เราอยู่หรือว่าในที่ที่บางที่ที่เราเดินทางไปมันกลับไม่มีสิ่งเหล่านี้ถ้ามันมีเรื่องพวกนั้นมามันจะดีแค่ไหนนะแค่นั้นเองก็เป็นโอกาสที่เราสามารถสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่หลักพันล้านบาทเหมือนอย่างเช่นที่คุณสมานมองเห็นว่าที่กรุงเทพเนี่ยมีโรงหนังดีๆแต่ทำไมจังหวัดตราดของเขากลับไม่มีจึงเป็นที่มาที่เขาเริ่มทำโรงหนังแห่งแรกและขยายไปในหลายๆสาขาหลายๆจังหวัดจนกลายเป็น เอส เอฟ Cinema ในที่สุดและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ผมได้เรียนรู้นะครับจาก เอส เอฟ Cinema ธุรกิจโรงหนังโรงภาพยนตร์และความบันเทิงที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักคุ้นเคยและเคยเป็นลูกค้ากันอย่างแน่นอนครับและถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะครับคุณอาจจะอยากฟังเรื่องราวของธุรกิจไทยอีกธุรกิจหนึ่งครับนั่นก็คือร้านอาหารที่ชื่อว่า เอส เอ็น พี ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากการไม่ได้ทำร้านอาหารครับ แต่เขาจับพลัดจับผลูยังไงทำไมไปไปมากลายเป็นร้านอาหารที่มีมูลค่าหลายพันล้านอย่าง เอส แอนด์ พี อย่างทุกวันนี้ได้ ถ้าสนใจและยังไม่ได้ฟังจบคลิปนี้ก็อย่าลืมตามกลับไปฟังกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment และสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วย เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจอยู่ เขาจะได้มีแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กัน และอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องนพพงศธรนี้กันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ และเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟัง อยากให้มาแชร์เรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผมนพ พงศธรสวัสดีครับ